สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาหาอะไรกินกันที่คาเฟ่น่ารักน่ารักค่ะ อ่า เป็นคาเฟ่ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่มีเมนูมากมายและหลากหลายมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็น อ่า เค้กหน้าไหม้นะคะ สตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นจาก สามสิบห้า เชิ้ตนะคะ อ่า น่าทานกันไหมคะเพื่อนๆ เมนูแรกมาแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะ อยากถ่ายเยอะกว่านี้ค่ะ แต่เมมเต็มค่ะ มือถือเมมแน่นมากก็เลย นะคะ ก็ถ่ายมาประมาณนี้ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า พายแอปเปิลอะไรสักอย่าง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ อ่า วันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนที่อยากรู้ว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูตอนท้ายนะคะเพื่อนๆ อ่า พอดีว่าเมมเต็มก็เลยถ่ายได้แค่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นครัวซองอัลมอนด์นะคะ น่าทานมากเลย เนื้อฟูๆ กรอบอร่อยนะคะ หอมมัน ส่วนอันนี้นะคะก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นบัฟเฟิลนะคะ อันวันนี้มีแค่ซอส อาเลมอนนะคะ หน้าเลมอน ก็เลยสั่งมาประมาณนี้ แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม ที่จริงเครื่องดื่มมีหลายแก้วค่ะ แต่ถ่ายไม่ ไม่ได้ละ เมมเต็ม ก็เลยถ่ายมาแค่แก้วเดียว <laughs> ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะสดชื่นสดชื่นต้นไม้เยอะๆหน่อยนะคะ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่แวะเวียนมาแถวบางแสนนะคะ เลี่ยงหนองมนนะคะ แวะมาร้านนี้ได้นะคะ สามสิบห้า เชิดค่ะ ก็มีมุมถ่ายภาพมากมายนะคะ มีอาหารอะไรหลายอย่างทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆ แล้วเราจะเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยค่ะ บ๊ายบาย